เรียกได้ว่าเป็นเวทีการประกวดสุดอลังการ ที่ดำเนินงานโดย ดร.อติรุจ ขวัญเมือง ผู้จัดการประกวด Little Boy and Girl International Asian 2020 โดยงานนี้ได้แต่งตั้งคุณประภัสสรไทยประเสริฐ สาวชาวไทยเวียดนาม ในดีกรีตำแหน่ง Mrs. Business International World 2020 เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดเวทีระดับโลก รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนเราไปชมภาพบรรยากาศและฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ผมดร.ติรุจขวัญเมืองนะครับ ประธานในการจัดงาน ในวันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็งานผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ในการประกวด Mrs. International World นะครับ Mrs. Business International World 2020 นะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็เป็น Pre-Teen International เป็นรุ่นรองลงมาจาก Miss Teen นะครับ เพื่อที่เราจะเฟ้นหาตัวแทนไปประกวดในเวทีระดับนานาชาตินะครับ ในเวทีระดับนานาชาติเนี่ยตอนนี้นะประเทศไทยเราเนี่ยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ ปีที่แล้วผมส่งไป 8 รุ่นเราชนะเลิศมา 7 รุ่นนะครับ ปีนี้เราก็ได้ตัวแทนไปประมาณ 4 รุ่นนะฮะรวมทั้ง Mrs. Business International World ที่จะไปร่วมประกวดในเวทีระดับนานาชาติด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
วันนี้รู้สึกได้เกียรติมากเลยค่ะแล้วแบบ ตื่นเต้นมากเลยค่ะจะได้รับตำแหน่งวันนี้ค่ะ น้องชื่อประภัสสรไทยประเสริฐค่ะ ค่ะ
เป็น
ความจริงน้องเป็นคนเวียดนามค่ะ
ไทยเวียดนามค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ไทยเวียดนาม
ค่ะแล้วไทยเวียดนามค่ะ ค่ะ อยากจะไปด้วยค่ะ
เขาอาจจะฟังได้
<laughs>
ก็น้องเขาอาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะครับแล้วก็เขาจะไปเป็นตัวแทนเนี่ยความเตรียมพร้อมของเขาก็คือรูปร่างหน้าตาผิวพรรณที่จะไปแข่งกับเวทีระดับนานาชาติต่อไปอะครับคือน้องเขาภาษาไทยอาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่แต่ว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ความพร้อมของน้องเขาเนี่ยมีมากเลยครับความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่างความเตรียมพร้อมทางด้านภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ถึง เฟ้นคัดสรรคนที่จะไปเนี่ยให้มีบุคลิกที่ดีแล้วก็สามารถสู้กับ เวทีระดับนานาชาติได้อะครับผม ฝากให้ กำลังใจให้คุณประภัสสรด้วยนะครับไป สู้ศึก ในครั้งนี้นะครับแล้วก็น้องๆ หลายๆรุ่นที่จะไปสู้ศึกเนี่ยก็ขอให้มีชัยกลับมาจากทุกคนนะครับแล้วก็ให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วเราอาจจะไปร่วมแรงเชียร์แรงใจกัน ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ Welcome to Malaysia ครับผม ใช่ครับ อาจจะไปที่มาเลเซียครับ อ๋อมาเลเซียตอนนี้เขาเลื่อนนะครับผมตอนนี้เขาบอกว่าแต่ว่าที่คุยกันเอาไว้กับทาง Head Director ที่นู่นบอกว่าจะเป็น November ครับ November ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรโควิด มีวัคซีนมีอะไร ก็น่าจะได้บินไป มาเลเซียครับผม